สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มาพบกับผมอีกแล้วในเกม Stone Age World วันนี้เราจะมาแนะนำมังกร2หัวกันนะครับ ไปรับชมกันได้เลย มาถึงการแนะนำมังกร2หัวตัวนี้กันแล้วนะครับ มังกร2หัวตัวนี้สามารถได้รับจากกิจกรรมรางวัลรายงานตัวครบ 15 วันนะครับ เป็นการรายงานตัววันที่ 7 เราจะสามารถรับมังกรตัวนี้ได้นะครับ ไปดูมังกร2หัวตัวนี้ที่ผมอัพไว้กันเลยนะครับ ผมอัพไว้ที่เลเวล 80 นะครับนิสัยที่ผมอัพไว้อัพโจมตีบวก 96 นะครับ ป้องกันบวก 108 พลังชีวิตบวก 1,440 นะครับ ว่องไวบวก 60 แล้วก็ป้องกันบวก 3% นะครับ อัตราพัฒนานะครับ ผมยังไม่ได้อัพเลยนะครับ ตัวนี้ยังอยู่ที่เท่าเดิมอยู่เลย ไปดูที่ skill ที่ 1 กันเลยครับ skill ที่ 1 สร้าง damage เท่ากับพลังชีวิตสูงสุดของตนเองนะครับ คูณ 6.8% บวกโจมตี 17.5% ให้แก่ศัตรู 1 ตัวนะครับ แล้วก็สร้างเขตแดนเวทผลึกที่คงอยู่ 3 turn ให้แก่ตนเองนะครับ เขตแดนเวทผลึกคืออะไร เขตแดนเวทผลึกจะดูดซับ damage เท่ากับพลังชีวิตสูงสุดของตนเองคูณ 8% นะครับ สร้าง damage เท่ากับการป้องกันของโล่คูณ 30% แก่ศัตรูที่ทำโล่แตกนะครับ เมื่อโล่แตกจะสร้าง damage คืนให้ศัตรูที่ตีโล่แตกนะครับ ไปดู skill ที่ 2 กันเลย skill ที่ 2 จะเพิ่มเอฟเฟกต์ให้กับโล่ของเราอีกเพิ่มขึ้น 15% นะครับ ไปดู skill ที่ 3 กันเลย skill ที่ 3 จะสร้าง damage เท่ากับพลังชีวิตสูงสุดของตนเอง คูณ 3% บวกโจมตีอีกคูณ 13% ให้แก่ศัตรู 1 ตัวและสุ่มอีก 1 ตัวนะครับ แล้วก็ยังสร้างเขตแดนเวทผลึกหรือโล่ที่จะคงอยู่ 3 turn ให้แก่พวกพ้อง 2 ตัวนะครับ โล่ผลึกก็เหมือน skill ที่ 1 เลยนะครับ ไปดูวิจัยกันเลย วิจัยเขาแนะนำให้อัพเป็นพลังชีวิตนะครับ จะทำให้ skill แรงขึ้นแล้วก็ถึกขึ้นด้วยครับ คุณภาพเขาแนะนำให้อัพเป็นสะท้อนนะครับ ราชันจะแนะนำให้อัพเป็นไม่สนตีจุดอ่อนนะครับ กับไม่สนสภาพผิดปกตินะครับ ไปดูเครื่องรางที่ผมใช้กันเลย เครื่องรางที่ผมใช้เป็นเครื่องรางพลังชีวิตนะครับ ผมจะพามาลงลานประลองกันนะครับ ไปดู skill ว่าจะแรงแค่ไหนและโล่จะป้องกันได้ไหม ไปรับชมกันได้เลย skill น่าจะไม่แรงนะครับ เพราะผมยังไม่ได้อัพอะไรเลย skill เข้าไป 456 นะครับเพิ่มโล่ให้ตัวเอง เปลี่ยนเป็น skill ท่าไม้ตายนะครับ ตอนตีไปแล้วครับ ตีโต้กลับไป 125 นะครับ กัดธรรมดาไป 45 turn ที่ 4 แล้วนะครับ ไปดู skill ท่าไม้ตายกัน ใช้แล้วนะครับ ตีไป 213 กับ 100 กว่าครับ เพิ่มโล่ให้เพื่อนกับตัวเองนะครับ ไปดูว่าโล่จะป้องกันได้ไหม โล่แตกไปแล้วครับ ตีคืนไป 109 ครับ กัดไปอีก 147